มื้อนี้สิไปเอาผึ้ง ผึ้งใหญ่ ไปสามคน ไปตามกันเลยว่าผึ้งฮังใหญ่สิได้หลายบ่ ไปสามคนมื้อนี้ ตามกันเลยว่าสิได้บ่ เอาเว้น มากับน้องชายสองคน พาไปผึ้ง มาเบิดสามคน ไปเบิ่งกันมื้อนี้ เอาเว้น ตามกันเลย ในช่องยูทูบรังสรรค์แชแนลนะครับ กดติดตาม กดแชร์นำแหน่ ไปยัง
น้ำกิน เอาไป
น้ำ
เดิน
ไป ลุย พุ่น ไปเอาผึ้งมื้อนี้ ตามกันเลย มันบ่สูง แต่ว่าต้นไม้สูงแฮง ต้นไม้สักสองเสาไฟฟ้าต่อกันแหละ
มีหน้าไฟโหลกัน บักจางสูงไปเอา แล้วกูสิเอา แต่ว่ามันบ่ได้ เพราะมันถังเสีย
อันนี้คือน้ำเชี่ย
ตก เอาลงมาเดี๋ยวถังตก
ดูวิวทิวทัศน์ ทิวทัศน์ไปเอาผึ้ง นายพรานคนเอาผึ้ง มาติดตามกันว่าหมานบ่ผึ้ง ผึ้งใหญ่ ผึ้งหลวง เอาน้ำหวานไปเฮ็ดยา ในภูเขา เออ ในคลองแหละ ในภูเขาดิ บ่ ไปเลย ตรงไปน้ำคลอง เขาในป่าแล้ว เขาในป่า
มาเอาน้ำที่นี่ มีน้ำบ่อยู่ไหน
นายพราน น้ำแห้งแล้ว มากันสามคน น้องชายสองคน มาเอาผึ้ง เขาพามาเอา มาเพาะไว้ เอาไปเฮ็ดยา ยาอายุวัฒนะ บนคลองหิน หินน้ำคลอง น้ำ หน้าฝนน้ำไหลตาดๆ เลยเนี่ย ใครเบิ่ง มาเอาผึ้งใหญ่พร้อม ไปนายพราน สูบยาห่วย
นักล่า
มาสามคน
ขึ้นโต
อู้ ทางผึ้งสูง
อ๋อ นี่ครับ ในเรื่องมันกว้าง
โอ้ย เต็มรถกระบะแหละ แนมใกล้
ๆ มันกว้างไหม มันเกือบ 3 เมตร 2 เมตรได้เนาะ
ขึ้นเชี่ยวนั่น นั่น
2 เมตรได้
ขึ้นเชี่ยวไป สองเสาไฟฟ้าต่อกันนี่แหละ แล้วแต่พรานเนาะขึ้น บาดนี้ โอ้ย เกิดในป่า หั่น ออกหัว ออกดอกน้ำดิน นายพรานกำลังเฮ็ดคบ เฮ็ดคบผึ้ง เฮ็ดคบ บ่ฆ่าแม่มัน เอาแต่น้ำหวานมัน เฮ็ดคบอูดเอา คบทำผึ้ง เสียกยาวอะเสียกอะ
ยาว
พร้อมทุกอย่างในพัน
บ่พร้อมบ่ได้
บ่พร้อมเอาบ่ได้ แม่นบ่
แม่น เพิ่นมาเฮาบ่ เพิ่นบ่ฮู้นำเฮาดอก
ทำคบ
เฮ็ดจั่งใดเป็นเลย
เบิ่งเอาผึ้งว่าสิได้น้ำหวานหลายบ่ ติดตามกันเลย อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลในช่องยูทูบนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์แหน่ บ่ได้เสียเงินเสียทองดอก กดติดตามซื่อนะครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆ แค่กดเข้าไปชมเฉย เอาผึ้งหลวง กำลังเฮ็ดคบอยู่นี่ เอาคบเดียวติ บ่สำรองแหน่ หาคบมันดับ ให้มั่นใจ
ดับก็บ่ไปดับ เราต้องระวังเอา
จุดใหม่ก็ได้มั้ย อยู่ในป่าดงดิบ
ถึงคบตกลงล่าง กูก็ยังบ่ลงมาเอาเด้
อยู่ในป่าดงดิบ เอากระเป๋าครับเนี่ย ต้นบกไงปั๊มหมดเลยอ่ะ เละเลย แตกเบิด
มันมุ่นบ่
มุ่นเบิดแล้ว ต้นบกซ้ำนี่เนาะ เกือบซ้ำองค์ก่อนเนาะ
ปั๊มเลยอะ
เออ ปั๊มเลย ปั๊มไปแล้ว คนสี่คนอะ แนมไปนั่งอยู่นี่ รังผึ้ง แนมเห็นมันอยู่ในป่า แนมเห็นอยู่พุ้นอยู่สูงพุ้น มองไม่เห็นเลย อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ต้นไม้สูง แนมเห็น เบิ่งลาดเลาแล้ว สิขึ้นต้นไม้แล้ว แต่งของ ขึ้นจั่งใดก็ว่า ขึ้นจั่งใด ขึ้นนำเพียสิ ย้อนเสียกนำโลด ว่าเสียกถึงใดค่อยว่ากัน หาเสียกบ่ถึง ขึ้นนำเพีย หั่น เสียฮอดหางพุ้นล่ะ เสียน่ะ กำลังดำเนินการ ขึ้นต้นไม้เสียบ พุ้นฮังผึ้ง อยู่สูงพุ้น พุ้นดำๆ พุ้น ฮังดำๆ พุ้นฮังผึ้ง แต่คนกำลังขึ้นไป ไปเอา ความสูงจากสองเสาไฟฟ้าต่อกันแล้ว ต้นไม้มันอยู่ตรงคลอง กำลังขึ้น อุ้ย ฮังผึ้งอยู่สูง อุ้ย ฮัง อุ้ย ฮังผึ้ง ผึ้งหลวง นายพรานกำลังขึ้น ขึ้นได้บ่ล่ะ ขึ้นไปแค่ต่อเตะ เชือกขึ้นมา เอาของขึ้นไป นั่งอยู่นี่ได้บ่เนี่ย นั่งอยู่นี่
ได้
ทีมงานหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้น ของอยู่ฝั่งนี่ คนหนึ่งกำลังขึ้น อู้นขึ้นไป แนวนี้นะกำลังบังพุ่มไม้อยู่ ของก็ดังไฟสัวถ่ายนี่ ก็ดังไฟฝั่งนี่ คนละฝั่งดังไฟ คนละเปื้อนเขา แล้วขึ้นไปละ จุดครบไปละ แล้วนี่คนขึ้นไปแล้ว แม่ผึ้งแตกยาว นี่ฮังมัน ก็แล้วเอา ตีผึ้ง ตีผึ้ง ตีผึ้งหลวง มีน้ำอยู่นั่น ฮังฮ้างซั่น บ่มีหัวน้ำ โอ้ บ่สมราคาคุยเลยบัดนี้ ลังล้างบ่ได้ดอก ฮังนี่ ฮ้าง บ่หมานเลย ฮ้างอีกแล้ว ฮ้างสองฮัง บ่มีน้ำมันน่ะ
ไปนั่นกูพูดน่ะ ด่างมันน่ะ ฮ้าง เสียงมันน่ะ ย่างเกิน ง่ายเกิน
ทีมงานลงมาแล้ว ว่าฮ้างๆ ลังล้างไว้เลย มีแต่ฮัง เพิ่นก็ได้ ฮ้างๆ เหลือแต่ลัง พุ้น ทีมงานนั่งถ่ายอยู่พุ้น นี่กำลังลงมา พรานก็ลงมา พรานผึ้งฮ้าง เอาฮังใดฮังนั้น ฮังนั้นพรานก็ได้ สองฮังล่ะ ฮังฮ้าง ผึ้งฮังฮ้าง ในพราน ด่าง ต่อกันนะ มันโบบน้ำก้อนนะ
เนี่ยสภาพเนี่ย
แอลโอบมันค่อยย่างนี่บ่มีติ
บ่ นี่ต้นไม้น่ะ ต้นไม้น่ะ
เออ ดับไฟแม่ป้าเพิ่น ฮ้าง ฮังใหญ่คือฮ้าง มีแต่ลูก น้ำหวานฮ้างล่ะ สองฮัง ฮ้างสองฮัง บ่หมานหลาย คลิปนี้ไว้ครับ คลิปหน้าจะถ่ายก็ไม่ดอก อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลนะครับ ในช่องยูทูบ พรานเสียงหลายพราน ขึ้นเมื่อย
เซ็งมาก วัยรุ่นเซ็ง